สวัสดีจ้ามาผมมาพอกับแม่เอ็มม่าอีกเด้อจ้า วันนี้นี่ตอนเศร้าๆกับว่าเศร้าคักอะไรเนาะก็สวยในจักหน่อย ซ้ายในจักหน่อยนะจ้าจะมาเปิด กระเป๋าพี่ออยทำไมถึง <laughs> ต้องมาเปิดตอนนี้เพราะว่าพี่ออยทำงานแล้วทีนี้เขาจะมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่แบบซื้อน้ำหนักเพิ่มแล้วจะเป็นกับของแม่เอ็มม่านะก็คือเปิดไปแล้วเนาะอืมแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นของพี่ออยคนเดียวจ้ะแล้วก็จะมีกระเป๋าถือขึ้นเครื่องเขาขึ้นไปห้องนอน ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งอันนั้นจำไม่ได้แต่อันนี้จะเปิดเบิ่งว่า พี่ออยกับไทยซื้ออย่างเนี้ยเนาะจ้ะเนาะ เขาก็จะมี เวลาซื้อเสื้อผ้าที่เมืองไทยนะไปตลาดไปห้างพี่ออยเขาก็จะถามว่าแม่อันนี้ราคานี้โอเคไหม อืม ถ้าแม่บอกว่าเออโอเคอยู่ออยว่าแพงเกินไปต่อให้ได้ไหม อันเนี้ยบ้านเราเนี่ยพี่น้องร้อยแปดสิบร้อยเก้าเก้าเนี่ยถูกมาก ถ้าผ้าเกรดเกรดที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ร้อยเดียวเนาะจ้ะ แต่ก็ไม่ไม่ได้ให้ดูหมดเนาะจ้ะเพราะว่ามันต้องใช้เวลา ก็กระเป๋าใบนี้ร้อยหนึ่ง แล้วก็จะพยายามยัดจ้ะ อันนี้เป็นสบู่ น้ำหอมไม่ใช่สบู่เป็นสบู่ที่แบบว่าซื้อที่จตุจักรเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ตอนนั้นแม่อาม่าเอามาเยอะมากก็คือเป็น สบู่ทำเป็นดอกไม้เนาะจะกินนั่นกินนี่แล้วก็ไปห้อยบน ในห้องน้ำในตู้เสื้อผ้าเนาะจ้ะเนาะเอามาฝากหมู่แต่พี่ออยซื้อเป็นถุงเบลเลอร์เลยได้จ้ะใส่อยู่ในห้องนอนอันนี้คือเขายัดมาเฉยๆเนี่ย เอามาฝากเพื่อน ที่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 ทำงานแล้วก็เพื่อนที่โรงเรียนนะคะพวกเป็น คุณครูสิจ้ะพี่น้องคุณครูเก่าอะไรคุณครูโรงเรียนเก่าน้องออยจะชอบซื้อมาฝาก นี่ไงเห็นไหมที่แม่เอ็มมาเคยถ่ายให้ดูคลิปไปนั่นน่ะเล็บหักหมดแล้วด้วยพี่น้องทำสวน แล้วก็ชุดบิกินี่ ก็รองเท้าเมืองไทยน่ารักน่ารักซื้อมาใส่ ใส่เล่นๆที่นอร์เวย์ ก็มาม่าอันนี้ของเขาเองเนี่ย มาม่า มีหกซอง แล้วก็ของที่เขาสั่งจากเมืองไทยเลยจ้ะแจ็คมันอีหยังเนี่ย ไม่เก็บ ของมาจักมาแจ็คแล้วก็ไม่รู้อะไรมั่ง เนี่ยสั่ง ลาซาด้าแล้วจ้ะ ของมาจับมาแจ๊ก เนี่ย เครื่องทำขนมว่ามันถูกดีแม่สองบาทสิบบาทเราจะสั่ง อันนี้ชุดเนี้ยซื้อของมือสองเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้เพราะแม่มาไม่ค่อยเก่งยี่ห้อบอกแม่ออยซื้อแค่แปดสิบบาท แต่ราคามันพันกว่านะว่าสันเพราะว่าบอกว่าคนไทยบางคนเขาจะไม่รู้จักยี่ห้อไงแม่แต่ต้องใช้เวลาว่าสันเนี่ยที่ตลาดนัดไทยลาวบึงกาฬ ไม่รู้เครื่องสำอางอะไรไม่รู้จ้ะ <laughs> อันนี้ชุดซื้อลดราคาซื้อไปจากนอร์เวย์แต่ไม่ได้ใส่ เห็นไหมไปแล้วไปเจอของสวยๆที่เมืองไทย ก็เลยซื้อ ใส่ที่ของที่ซื้อที่เมืองไทย เองอันนี้ก็ซื้อที่ตลาดนัดไทยลาว สามตัวละสามสิบ ห้าเออสามตัวร้อย ตะเกียบเหล็กจ้ะ เพิ่นซื้ออยู่เมืองไทยใช้ที่เมืองไทยแล้วบอกว่าคีบดีแม่ไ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 ด้ลื่นเด้ว่าสั้นซื้อมาสองแผงจ้ะอืมซื้อมาสองแผง อืม ลือเลยอันนี้ก็บอกว่าอยากได้รองเท้าที่ออกงานนะแม่เพราะว่าตอนนั้นยืมของพี่บานไป อันนี้สี่ร้อยกว่าจะซื้ออยู่ห้าง ซื้ออยู่หลักสี่ที่ตอนไปทำวีซ่าจ้ะตอนไปตอนไปต่อวีซ่าเนาะจ้ะเนี่ย ก็งามอยู่ จะมันเอียงแน่จ้ะบลูจ้ะ ของเยอะจ้ะ กระโปรงบ้านเรา อันนี้น้องออยว่าแม่มันแพงนะออยคิดว่าร้อยเก้าเก้าเอง อันนี้สองร้อยแปดสิบต่อได้สองร้อยห้าสิบก็บอกว่าออยมันแล้วแต่เนื้อผ้านะลูกนะอืมก็เลยให้ลูกจับดูนะจ๊ะ มีเครื่องสำอางมีอะไรมั่งเนี่ยนะ มาจอกมาเจ็ก ไม่กล้ารื้อเยอะจ้ะเพราะว่าขี้เกียจเก็บให้ อันนี้ก็เอาไปที่ซื้อที่นอร์เวย์เอาไปใส่แล้วใส่ว่าแม่ แม่ว่าโป๊เกินไปไหมเพราะน้องออยเป็นคนอวบเนาะ พอใส่แล้วแล้วบอกว่ามันมันโป๊เกินไปลูกเวลาใส่แล้วตรงนี้มันจะล้างขึ้นนะพี่น้องจะเห็นแก้มก้นอ่ะ อืมบอกว่า มันโป๊เกินไปเอาไปไว้ใส่นอร์เวย์ดีกว่า อืม อันนี้พี่ออยเขาจะไม่ใส่ ก็เอาไปเฉยๆ <laughs> เอาไปจากนอร์เวย์นี่แหละจ้ะ อ๋อไอ ไม้ตะเกียบนี่ ซื้อสามจ้ะ อันอันนึงน่ะแม่ไอ้มาเอาไปอันนี้แล้ว ซื้อสามแผงเนี่ยสามแผง ซื้อมาฝากหมู่ว่าผมทรงนี่เอามาหลายแท้ ได้บิกินี่อีก อันนี้สงสัยซื้อมาฝากเพื่อนเนี่ย เห็นไหม มาฝากเพื่อน อยู่อยู่บนห้องก็มีแม่ไอ้มาไปดูนะไม่รู้ห้องไม่รู้เป็นอะไร เหมือนยังกับแทบจะไม่มีที่เดินเลยจ้ะห้องพี่ออยข้างบนหมดทำแต่งาน <laughs> เดี๋ยวจะไปแอบถ่ายให้ดูด้วยจ้ะเด้อ อันนี้ร้านเออที่ไปตรงตึกแดงจตุจักรหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นเสื้อมือสองหรือเปล่าพี่น้องเนี่ย เสื้อมือสองหรือเปล่าจำจำไม่ค่อยได้เด้อ กระโปรงอันนี้ก็สวยสวยจ้ะพี่น้องถูกนะ ผ้าดีมากเนี่ย ผ้าดีซื้อที่อ่าพัทเอ่อไม่ใช่แพลตินัมจะซื้อที่ประตูน้ำเป็นห้างแกรนด์ไดมอนด์จะใกล้ๆกันกับแพลตินัมพี่น้อง อ่าสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบนี่แหละ อืม แล้วมันมีอันนี้เป็นตัวโชว์ มันก็เลยไม่ได้ใส่ถุง เพราะว่าตัวเอ่อพี่ออยอ่ะชอบอีกสีหนึ่งแต่ว่ามันไม่มี มันมีแต่ตัวโชว์ อ่า ก็เลยได้สีนี้มา เออ พี่ออยอยากได้สีดำจ้ะเนี่ย ถูกพี่น้องผ้าดีมากเนี่ย ที่ห้าง ไอ้แกรนด์ไดมอนด์เนาะ ขากลับมานี่ ขากลับมาอยู่กรุงเทพไม่ได้แวะ เพราะว่า ถึงแวะไปก็ซื้ออะไรไม่ได้ <laughs> น้ำหนักมันหลายพี่น้องน้ำหนักเกิน อันนี้พอดีได้ซื้อก่อนที่จะกลับไปบึงกาฬนะจ๊ะก็เลยได้ เพราะช่วงนั้นน้ำหนักยังไม่เกินเนาะ เสื้ออย่าง มันเสื้อเรื่องเป็นอะไรนี่พี่น้อง ผ้าขี้ริ้วเนาะ <laughs> วัยรุ่นใส่ โอ้ยเอาเนาะไอ้เนี้ย อันนี้ก็ซื้อที่ห้างไอ้ไม่ใช่ห้าง ตึกเอ่อแกรนด์ไดมอนด์นะจ๊ะอยู่ชั้นบนสุด ชั้นบนสุดเนี่ยเพราะว่าเห็นน้องคนนั้นเขาขายของ น้องวัยรุ่นเขาขายอะไรไม่รู้แม่แอมม่าซื้อ พี่ออยเลยบอกแม่แม่ เสื้อตัวนี้งามเวียนถามเพื่อนเนี่ยว่าซื้ออยู่ใส่ว่าซั่นก็เลยถามน้องคนนั้นว่าซื้อที่ไหนเขาบอกว่าชั้นบนนะคะหรืออะไรนี่แหละแม่แอมม่าไปดูน้องออยก็เลยเออ ก็เลยไปดูก็เลยน้องออยเลยใส่ดูบอกว่าชอบว่าซั่น จะซื้อไปฝากเพื่อนเพราะเพื่อนชอบแบบนี้แหละว่าซั่น พอซื้อลองแล้วลองอีกพี่น้องแม่สวยจังเลยออยก็อยากได้เอ้าก็แล้วแต่เงินออยก็มีเออออยก็ซื้อสิก็เลยได้มาสองตัว นี่ จะไปฝากเพื่อนแล้วก็ให้ตัวเอง <laughs> ที่ที่พี่ออยยังไม่ได้เลือกกระเป๋าเพราะอะไร ก็คือเพื่อนอยู่นี่เนาะจะคือจะฝากตอนไหนก็ได้เพราะตอนนี้พี่ออยก็ยังยุ่งทำงานอยู่ยังอะไรอยู่นะจ๊ะเป็นเพื่อนกันก็คิดว่าฝากตอนไหนก็ได้อย่างสินะ ที่ที่พี่ออยยังไม่ได้เลือกกระเป๋าเพราะอะไร ก็คือเพื่อนอยู่นี่เนาะจะคือจะฝากตอนไหนก็ได้เพราะตอนนี้พี่ออยก็ยังยุ่งทำงานอยู่ยังอะไรอยู่นะจ๊ะเป็นเพื่อนกันก็คิดว่าฝากตอนไหนก็ได้อย่างสินะ คุณครูเก่าที่โรงเรียนเก่าในเมืองนะพี่ออยก็ไปฝากจ้ะ นี่ก็เล็บปลอมเล็บปลอม เสื้อถูกๆอันนี้เสื้อถูกๆบ้านเราไม่มีแบรนด์ แม่เอมม่าชอบชอบผู้หญิงที่ใส่เสื้อแบบเนี้ย ที่โชว์แค่ตรงเนี้ยมันดูแบบเก๋ดีอะเซ็กซี่หน่อยๆแต่ว่าแม่เอมม่าใส่ไม่ได้เพราะแขนใหญ่อืมแขนใหญ่แล้วแบบแทททูเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นแบบผู้หญิงไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยชอบเวลาเห็นพวกวัยรุ่นใส่ชอบชอบมอง พวกดาราใส่ก็ชอบมอง อันนี้ก็ ชุดช้าง เป็น กระโปรงเดทกระโปรงชุดกระโปรงใส่ไป อันนี้ซื้อที่ ตลาดนัดจอมเทียนเทพประสิทธิ์จ้ะเนี่ยสวยแม่แม่งามบัวสงามแม่มากชอบจากลายช้างแล้วก็ไทยๆขาวๆเนาะ แล้วทีนี้ ไปต่อเขา เขาบอกว่าสองร้อยแปดสิบไปต่อเขาสองร้อยห้าได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้ ได้สองร้อยแปดประสักเนี่ยได้สองร้อยแปดสิบ ผ้ามันผ้าผ้าดีอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆผ้าสปันหรือเปล่าเวลาซักก็ต้องยับหน่อยก็เราก็ต้องสะบัดแรงๆแล้วก็รีดเนาะซักเสร็จอ่ะ อันนี้ก็ร้อยเก้าเก้ามั้งเนี่ยจำไม่ผิด กระโปรงอันนี้ก็ซื้อที่ห้างไอ้แกรนด์ไดมอนด์นั่นแหละจ้ะเนี่ย ห้างแกรนด์ไดมอนด์ไม่ใช่สองร้อยสองร้อยห้าสิบเหมือนกันบอก สวยผ้าดีด้วย เพราะแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ ที่ไปส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเราจะไปซื้อเขาจะไปรับที่นนมาขายก็คือในราคาเดียวกันจ้ะถึงเราจะซื้อตัวหนึ่งหรือสามตัวหรือสี่ตัวก็จะราคานี้แล้วจ้ะที่ห้างไอ้แกรนด์ไดมอนด์นะอืม คนเยอะมากเวลาไปซื้อผู้หญิงเขาไปไลฟ์ไปไลฟ์แบบไลฟ์สดขายของหมายถึงว่าตัวนี้สวยมันก็ใส่ให้กันดูเลยจ้ะพี่น้องใส่ให้กันเบิ่งเลย อ่าแล้วก็ตั้งตั้งกล้องไว้เลย <laughs> แม่มาไม่ได้ถ่ายให้ดูมีเวลาตั้งกล้องแบบหลายคนมากเดินไปก็จะเจอแต่ผู้หญิงที่เขาตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์สดถามว่าสวยไหมส่วนมากก็จะเป็นเวียดนาม มาเลเซียเนาะจะฟังสำเนียงก็จะว่าเนี่ยคนไทยก็มีอืม แล้วแม่ค้าก็ยอมเลยพี่น้องยอมให้เขาแบบใส่เสื้อผ้าตรงนั้นเลยแล้วก็กล้องตั้งขวางทางคนเดินอย่างนั้นแหละเพราะว่าเขาก็ได้ขายแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอย่างที่พวกแม่ค้ามาอย่างเงี้ยมีแต่คนที่สวยพี่น้องผู้สาววัยรุ่นตัวเล็กแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ยอมให้เขาทำอย่างนี้คุณก็ไม่ได้ขายเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อเป็นตัวสองตัวแม่แอมม่านะพวกแม่ค้ามาเขามาเขาก็จะไลฟ์สดขายว่าใครจะเอามั่งอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไปทีละสิบทีละห้าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะเนาะแม่ค้าก็ต้องยอมจ้ะเป็นอะไรที่สนุกมาก เวลาเขาไปย่างเบิ่งเห็นไหม ถ้าเราอยากไปเป็นดาราเราก็แกล้งไปเดินผ่านกล้องเขาอะไรเงี้ย อันนี้ก็ซื้อที่ตลาด อ่าเทพประสิทธิ์นะจ๊ะเสื้อสงกรานต์ตัวละร้อยอันนี้ถูกมากตัวละร้อย ซื้อก่อนที่ ก่อนที่จะไปเที่ยว อ่าสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารจ้ะเนี่ย ผ้าดีได้พี่น้องผ้าดีอยู่เด้ร้อยเดียวเองแต่ผ้าดี ของถูกของดีก็มีอยู่เด้อ เออลืมแล้วก็หมวกใบนี้สีขาวเพราะเพื่อนชอบสีขาวล้วนไม่ชอบมีโลโก้ไม่ชอบมีแบรนด์อะไรว่าท่านจะซื้อให้เพื่อนตั้งแต่ปีที่ผ่านมาที่กลับไปเมืองไทยนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่ามันเจอไม่สวยนะเขาก็เลยปีนี้พี่ออยก็เลยซื้อให้จ้ะ เนี่ยยังไม่ได้ไปให้เพื่อนเลย อันนี้ขึ้นมาห้องพี่ออยด้วยจ้ะ ว่าจะถ่ายห้องพี่ออยให้ดูกลัว เพื่อนแอบมาดู YouTube แม่กลัวเพื่อนด่าแม่จ้ะเพราะว่าห้องออยรกยังไม่เก็บมาถ่ายได้ไงวสิวานะแม่จ้า <laughs> เพราะว่ากลับมาจากเมืองไทยก็ทำงานทำงานแล้วจ้ะ อืม อืมดูนะดูนะดูนะให้ดูหน่อยหนึ่งนะ เอ้ นี่ไง ส่วนห้องพีเอสอยู่ทางโน้นห้องพีเอสนะ ห้องพีเอสสะอาดจ้ะ หน้าห้องนี่พี่ออยก็เปิดหน้าต่างไว้ได้จ้ะ ให้อากาศมันถ่ายเทเนาะ อันนี้ก็เสื้อผ้าพี่ออยพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าเยอะมากพี่ออย ทางเดินก็ใส่เสื้อผ้า อันนี้อีกก็เป็นเสื้อผ้าอยู่ข้างในโน่น เป็นห้องรับแขกที่แบบถ้าแขกมาหาก็นอนนั่นแหละแต่ว่าพี่ออยขอเป็นห้องเสื้อผ้า ดูห้องพีเอสแตกต่างกันไหม เนี่ย ห้องพีเอสก็จะมืดหน่อยไม่ได้เปิดไฟแตกต่างกันมาก